คุณรู้ไหมว่าทำไม The Icon Group จึงเป็นบริษัทขายของออนไลน์อันดับหนึ่งในประเทศไทย สิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นคือสิ่งที่พวกเราคิดพัฒนาและทำให้มันเกิดขึ้น และความสำเร็จทั้งหมดนี้ ควรจะเป็นของคุณ The Icon Group บริษัทที่เกิดขึ้นมาเพื่อปฏิวัติวงการการขายของออนไลน์รูปแบบใหม่ด้วยระบบ Dropship Fulfillment ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องออกไปส่งของเองให้ยุ่งยาก เพราะบริษัทจัดการให้ทั้งหมด ตอบโจทย์ทุกการซื้อขายออนไลน์ผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียว สามารถทำการสั่งซื้อและชำระเงินด้วยระบบ e-payment gateway ซึ่งรองรับบัตรเครดิตทุกธนาคาร และ คิว อาร์ Code เพื่อการชำระเงินทุกประเภท ทำให้การซื้อขายของออนไลน์เป็นเรื่องที่ง่ายยิ่งกว่าเดิม จากความมุ่งมั่นและตั้งใจของคุณพอล วรัตพล วรัตวรกุล ผู้ก่อตั้ง The Icon Group ขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีเป้าหมายสำคัญในการส่งต่อความรู้ ความเข้าใจ ในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่างถูกวิธี จึงได้ทุ่มเทสร้างโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทย ด้วยทุนสร้างกว่า สามร้อย ล้านบาท เพื่อใช้เป็นสถานที่บ่มเพาะให้ตัวแทนจำหน่ายได้เข้ามาเรียนรู้ฟรี โดยสอนตั้งแต่วิธีการเริ่มต้นธุรกิจบนโลกออนไลน์ ไปจนกระทั่งกลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพที่ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย The Icon Group เป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจอาหารเสริมสีขาวที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค เราจึงคัดสรร Active Ingredients สารสกัดนวัตกรรมนำเข้า เพื่อผลิตสินค้าคุณภาพสูงที่ควบคุมมาตรฐาน จี เอ็ม พี จี เอ็ม พี พี ไอ ซี เอส ฮาลาล และผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.ภายใต้แบรนด์สินค้าบูม และเปิดตัวสินค้าแรกคือ บูมคอลลาเจน ที่คัดสรรสารสกัดเกรดพรีเมียมถึง สามสิบหก ชนิดมารวมไว้ในหนึ่งเดียว โดยมีดารานักแสดงและพี่น้องสื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมแสดงความยินดีในงานเปิดตัวครั้งแรกเป็นจำนวนมาก พลิกโฉมวงการธุรกิจออนไลน์ด้วยการเปิดตัวแบรนด์กาแฟเพื่อคนรักสุขภาพ Room Coffee ที่ได้หนุ่มมาดเข้มอารมณ์ดีอย่างคุณบอยปกรณ์มาเป็นพรีเซนเตอร์ ปลุกกระแสคนรักผิวด้วยนักร้องนักแสดงชื่อดัง เจ้าของฉายาหล่อขั้นเทพ คุณโดมปกรณ์ลำมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์บูมกลูตาช็อต พร้อมปกป้องเสริมภูมิต้านทานให้แข็งแรงด้วยบูมวิตซีที่ได้สามีแห่งชาติอย่างคุณป้องณวัฒน์มาเป็นพรีเซนเตอร์ ตอกย้ำความน่าเชื่อถือด้วยการคว้าซุปเปอร์สตาร์คนล่าสุดอย่างคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นักแสดงชื่อดังของเมืองไทยมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวใหม่ล่าสุดอย่างบูมดีแน็ก พร้อมเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชน คุณกันกันตถาวร พิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทย มาทำหน้าที่บอกเล่าข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ และดูแลภาพรวมการสื่อสารขององค์กรทั้งระบบ เพื่อรองรับการเติบโตอย่างก้าวกระโดด จึงได้เปิดตัว The Icon Warehouse โกดังจัดเก็บสินค้าขนาดใหญ่ วัสดุโครงสร้างฟู้ดเกรด ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล มีพื้นที่จัดเก็บสินค้ากว่า สามพัน ตารางเมตร มีระบบรักษาความปลอดภัยและ ซี ซี ที วี ควบคุมสินค้าด้วยระบบปิดที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รองรับสินค้าได้มากถึง ห้า ล้านชิ้น ตอกย้ำความสำเร็จด้วยการทุ่มทุนกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท สร้างปรากฏการณ์ The Icon Phenomenon ปูพรมสื่อโฆษณา Out of Home ป้ายบิลบอร์ด ครอบคลุมสูงสุดทั่วประเทศไทย เพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความไว้วางใจให้กับผู้บริโภค ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก้าวสู่แบรนด์อาหารเสริมอันดับหนึ่ง สร้างยอดขายมากกว่า ห้าพัน ล้านบาท และขยายธุรกิจออกสู่ตลาดต่างประเทศ พร้อมทั้งตั้งเป้าหมาย ทะยานสู่ยอดขาย หนึ่งหมื่น ล้านบาท ภายในระยะเวลา ห้า ปี ตอบโจทย์ผู้บริโภคจนคว้ารางวัลบริษัทธรรมภิบาล และผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันสิบเก้า และในปีล่าสุด คว้ารางวัล Young Self-Made Millionaires Award สองพันยี่สิบเอ็ด ในสาขารางวัล Best of Wellness Award จากปณิธานสำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งปัน เรามีความตั้งใจที่จะคืนกำไรสู่สังคม ทั้งในรูปแบบกิจกรรม ซี เอส อาร์ การบริจาค และการให้ความช่วยเหลือผ่านโครงการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม จากทั้งหมดนี้ The Icon Group จึงถือเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นต้นแบบของธุรกิจออนไลน์อาหารเสริมสีขาว ที่พร้อมจะส่งต่อสินค้าคุณภาพ มาตรฐานระดับสากล เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คน และนี่คือความสำเร็จทั้งหมดที่คุณจะได้รับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ